ดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ จากเดิมนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดเดรสนะคะ ชุดเดรสที่ติดกันแบบนี้นะคะ ชุดเดรสติดกันต่อกันแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นลูกค้าไม่ชอบนะคะ อยากจะใส่แบบแยกชิ้นนะคะ เราก็จะตัดตรงนี้นะคะ ตรงเอวพอดีนะคะ เราก็ตัดแล้วก็เผื่อนะคะ เผื่อที่เราจะเย็บชายตรงนี้นะคะ เราก็เผื่อมาแค่ครึ่งนิ้วนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ขอบเอวตรงนี้เนาะเราจะเหลือ2เซนนะคะ เผื่อที่จะใส่ยางยืดด้านข้างนะคะหลังจากที่เราตัดนะคะ ตัดตรงนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะตัดนะคะ เราจะต้องเลาะเอาซิปตรงนี้ออกก่อนนะคะ เพราะว่าเดิมแล้วนะคะซิปเขาจะเปิดข้างบนนะคะเปิดข้างบนตรงนี้เนาะข้างหลังนะคะ เนี่ยซิปเขาจะเปิดด้านนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องการแบบนั้นเนาะเราจะเปิดด้านล่างนะคะ เราก็ต้องเลาะซิปออกก่อนนะคะจากนั้นนะพอเลาะซิปออกนะคะเราก็ตัดนะคะ ตัดตรงนี้นะ ตัดช่วงที่เอวนะคะ รอยต่อของเอวจะต้องมีตรงนี้นะคะนะเราก็ วัดเสร็จเรียบร้อยเราก็ ตัดนะคะ ตัดแล้วเราก็นำไปโพ้งนะคะนะโพ้งรอบนะคะ แล้วก็ใส่ซิปนะคะ เราจะใส่ซิปข้างหลังเนาะแบบนี้นะคะ ใส่ซิปโดยการเปิดข้างล่างนะคะนะ เปิดข้างล่างขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะโพ้งเสร็จแล้วเราก็มาเย็บนะคะ เย็บชายตรงนี้เนาะให้เรียบร้อยนะคะเนาะก็จะได้เสื้อตัวหนึ่งนะคะ ข้างบนนะ ส่วนข้างล่างมาดูนะคะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะกระโปรงเขาจะเป็นทวิตจีบอย่างนี้นะคะ แล้วข้างบนนะคะ ตัวนี้พอเราตัดออกมาปุ๊บนะคะ เราก็นำไปโพ้งนะโพ้งแซกริมนะคะ ก็หลังจากนั้นก็นำมาพับนะ พับเป็น2เซนนะคะ2เซนพับให้รอบเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็จะนำมาเย็บนะคะ เย็บช่วงนี้นะคะ เย็บช่วงนี้มาถึงตรงเกล็ดนะคะ เกล็ดข้างหน้าตรงนี้นะคะ เกล็ดข้างหน้าตรงนี้เนาะเราเย็บมาถึงแค่นี้นะคะ เราก็นำยางยืดนะคะยางยืดซึ่งเราจะใช้เส้นเล็กเนาะหรือว่าเส้นใหญ่ก็ได้ ถ้าเราผ้าไม่พอนะคะ เราก็จะใช้แค่ครึ่งนิ้วนะคะ เส้นครึ่งนิ้วเนาะเราก็จะสอดยางยืดจากตรงนี้เลยนะคะ สอดยางยืดจากตรงนี้เนาะสอดเข้ามานะคะ มาถึงตรงมุมตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ สมมุติว่าสอดข้างในนะคะ เราก็เย็บย้ำไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้เขาจะมีเกล็ดนะคะ เกล็ดข้างหลังนะคะ พอดีเลยนะ เราก็จะย้ำตรงนี้เนาะ ยางยืดเขาก็อยู่ข้างในนะคะ อยู่ข้างในพอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็ใช้เข็มหมุดกลัดไว้นะ เราจะใส่ยางยืดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ด้านข้างสองข้างนะคะ ด้านข้างสองข้างเนาะ โดยการใส่มาถึงตรงเกล็ดนะคะ เกล็ดข้างหน้าตรงนี้เนาะ นี่ก็ข้างหน้านะคะ เกล็ดนะมาดูข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็จะเกล็ดตรงนี้พอดีนะคะ เกล็ดข้างหลังพอดีนะ เราก็ใส่ยางยืดตรงนี้นะคะ เข้าไปนะคะ ใส่ยางยืดเข้าไปเนาะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้เสมอกันนะคะ แล้วก็ล็อกไว้ตรงนี้นะคะ ล็อกไว้ตรงกลางนะคะ ตะเข็บข้างนะคะ เราล็อกไม่ให้ยางยืดเขา กลับนะคะพลิกไปพลิกมานะคะเนาะ เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ส่วนข้างหลังนะคะ เราอย่าลืมนะคะ ต้องใส่ซิปให้เขาด้วยนะคะ นี่ข้างหลังนะคะ จะประมาณนี้นะ ใส่ซิปข้างหลังให้ด้วยไม่งั้นจะใส่ลำบากนะคะเนาะพอใส่ซิปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ยางยืดเรียบร้อยเนาะ ใส่ยางยืดนะคะสองข้างให้เหมือนกันเท่ากันนะคะ เอวนะคะ เราจะหาวิธียังไงเอวจริงเขามี 28 นิ้วนะคะ มาดูตรงนี้นะคะ ตรงเอวนะคะ เราจะใส่ยังไงนะคะ ใส่ยางยืดเท่าไหร่นะคะ เราก็มาดู วิธีใส่ยางยืดนะคะ เราก็จะตัดยางยืดนะช่วงนี้นะคะ ใส่ช่วงนี้เนาะด้านข้างนะคะ ด้านหน้ามาด้านหลังนะคะ ใส่เสร็จนะคะ รวมกันแล้วนะคะ จะต้องวัดให้ได้เอวจริงเขา28นะคะ เราจะใส่ให้รวมกันแล้วได้25 นิ้วนะคะ25 นิ้วก็เท่ากับ12 นิ้วครึ่งนะคะ12 นิ้วครึ่งจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เนาะพอเรายืดเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะต้องยืดให้ได้ถึง28 29 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แบบนี้นะ จะยืดได้แบบนี้นะคะ ยืดสุดนะ ให้ได้28 29นะคะ ส่วนใส่ยางยืดตรงนี้นะคะ ก็ประมาณ25 26เนาะ รวมกันแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะสำหรับกระโปรงนะคะ กระโปรงชิ้นล่างเนาะชิ้นข้างล่างนะ จะเป็นแยกชิ้นแบบนี้นะคะ พอเย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เป็นชุด คนละท่อนนะคะ เป็นคนละท่อนเลยนะ เด็กวัยรุ่นนะคะ ก็จะใส่แบบนี้เนาะเสื้อตัวเอวลอยๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้มี นี่นะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตะขอตรงนี้ให้ด้วยนะคะ นี่ตะขอนะคะ เราใส่ซิปมาถึงตรงนี้เนาะเราก็จะติดตะขอนะคะ ตะขอของเขาก็จะเป็นตะขอเกี่ยวตรงนี้นะคะ ตะขอเกี่ยวเนาะฝั่งนี้ก็มีตัวหนึ่งนะคะ ตัวเกี่ยวนะคะ เราเสร็จแล้วเราก็จะเกี่ยวตรงนี้เนาะ ก็จะได้แบบนี้นะคะสำหรับกระโปรงเนาะ ก็เรียบร้อยนะคะ เป็นงานที่ออกมาแล้วก็น่าใส่นะคะเนาะเรียบร้อยแล้วก็สวยด้วยนะคะ ดูแล้วก็เด็กวัยรุ่นนะคะ ใส่ได้เนาะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ตามรับชมเนาะก็เราก็ดัดแปลงเอานะคะ ก็จะเป็นชุดคนละท่อนไปเลยเนาะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อัจฉราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ